เสพสื่ออย่างไรให้เท่าทัน
ชายหญิงในบ้านก้มดูมือถือ
ช่วงนี้เนี่ยมีแต่ข่าวเกี่ยวกับการเมือง ใครทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นข่าวแล้ว ดูสิ คนแชร์กันเพียบเลย กลายเป็นกระแสไปแล้วอะ
ตอนนี้แต่ละพรรคเนี่ยก็มีการประกาศนโยบายของตนเอง ซึ่งจะอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละพรรค
ตอนข่าวลวง
จึงต้องการคนสนับสนุนนโยบายของตนเอง คุณก็ควรจะตรวจสอบข่าวให้ดีๆก่อนล่ะ เพราะบางทีเนี่ยอาจเป็นข่าวลวง หวังผลอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ขืนแชร์ไปเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องมือในการกระจายข่าวลวงได้นะ
บางทีอ่ะก็เจอคนแชร์เรื่องภัยธรรมชาติบ้างล่ะ พอเช็คกับกรมอุตุดูก็ไม่เห็นเป็นจริงเลย เนี่ยตกใจกันไปเปล่าๆ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ เพราะสื่อต่างๆ ได้ถูกใช้ให้กลายมาเป็นเครื่องมือสร้างความตื่นตระหนก และอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันในสังคมได้ ด้วยการใช้ข่าวลวงเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ถ้าเรารู้เท่าทันใช้สติคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อและกระจายข่าวนั้น เท่ากับเราได้มีส่วนร่วมในการทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคมเลยนะครับ
ชายสวมสูทเข้ามาให้ข้อมูล
กสทช สนับสนุนให้คนไทยเสพสื่ออย่างรู้เท่าทัน